ที่ในพื้นที่ของอำเภองาวค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ของอำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้สนธิกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรงาวพร้อมชาวบ้านกว่าร้อยคนได้ไปออกค้นหาคนหายค่ะหลังจากที่เข้าป่าออกไปเก็บเห็ดร่วมสี่วันสุดท้ายพบว่าเป็นเสียชีวิตแล้วค่ะ ที่บริเวณป่าสันอ่างห้วยส้มตำบลบ้านแหงอำเภองาวจังหวัดลำปางนายสมจิตจุนเจริญนายอำเภองาวได้ปล่อยกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรงาวค่ะพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านแหงกว่าร้อยคนหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านและผู้นำชุมชนว่ามีคนออกไปหาเก็บเห็ดในป่าเหนือหมู่บ้านแล้วหายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะจึงได้ระดมกำลังออกค้นหาตัวซึ่งมีชื่อว่านายเพชรเมฆขาวอายุห้าสิบเก้าปีชาวบ้านร่องเห็ดตำบลบ้านแหงอำเภองาวหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อไปเก็บเห็ดในป่าซึ่งเป็นผืนป่าเหนือหมู่บ้านและเป็นเขตรอยต่อเขตอุทยานแม่ยมจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เจ้าตัวนั้นเคยเข้าไปหาของป่าเป็นประจำอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะไปดูนะคะสำหรับการค้นหาใน สาม วันที่ผ่านมาค่ะ ตอนแรกไม่พบตัวและรถจักรยานยนต์ของผู้สูญหายนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ระดมกำลังออกค้นหาในผืนป่าดังกล่าว ในรัศมีที่ไกลขึ้นกว่าเดิม ภายหลังค่ะได้ระดมกำลังค้นหาเข้าสู่วันที่สี่ ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนวันนี้ เกือบเที่ยงวันนี้ค่ะ หรือว่า สิบหก กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ก็พบผู้สูญหายนะคะ เป็นศพไปแล้ว ห่างจากฐานปฏิบัติการค้นหากว่า แปด กิโลเมตร เบื้องต้นค่ะคาดว่าอาจจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว โดยหน่วยกู้ภัยค่ะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำร่างนะคะ ออกมาพิสูจน์หาสาเหตุของการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ